ในคืนวันเทศกาลทานาบาตะ เราจะเห็นดวงดาวสองดวง คือดาวโอริฮิเมะ หรือดาวเจ้าหญิงทอผ้า และดาวฮิโคโบชิ หรือดาวชายเลี้ยงวัว ซึ่งส่องแสงโดดเด่นที่สุดในรอบปี ส่องประกายระยิบระยับอยู่โดยมีทางช้างเผือกกั้นอยู่ระหว่างกลาง ชาวญี่ปุ่นจึงถือว่าวันทานาบาตะ คือวันแห่งความรักอันโรแมนติก ที่เจ้าหญิงทอผ้าและชายเลี้ยงวัว จะได้พบกันเพียงปีละครั้ง ในวันที่ 7 กรกฎาคม คือวันแห่งเทศกาลทานาบาตะ ซึ่งเป็นเทศกาลตามฤดูกาลของญี่ปุ่น ที่มีมาตั้งแต่โบราณ ในวันเทศกาลทานาบาตะ ผู้คนจะเขียนคำอธิษฐานลงบนกระดาษแผ่นเล็กๆ ที่เรียกว่า ทังซากุ แล้วนำไปแขวนกับกิ่งไผ่ หรืออธิษฐานขอพรจากดวงดาว หากมีโอกาสก็ไม่ควรพลาดไปร่วมงานเทศกาลที่จัดขึ้นทั่วประเทศญี่ปุ่นเช่นนี้ดูสักครั้ง ในเทศกาลทานาบาตะ จะมีการนำเอาแผ่นกระดาษทังซากุ ที่ด้านในเขียนคำอธิษฐานไว้ พร้อมด้วยของประดับชนิดอื่นๆ ที่ทำจากกระดาษไปแขวนประดับไว้กับกิ่งไผ่ ซึ่งกิ่งไผ่นี้ชาวญี่ปุ่นเชื่อถือกันมาแต่โบราณว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ กระดาษขอพรและของประดับที่จะนำมาใช้ได้แก่ ทังซากุ กระดาษสำหรับเขียนคำอธิษฐาน จะใช้กระดาษทั้งหมด 5 สี ได้แก่สีฟ้า สีแดง สีเหลือง สีขาว และสีดำ หรือสีม่วงก็ได้ โอริสึรุ คือนกกระเรียนกระดาษ เพื่อขอพรให้อายุยืนยาว ทุงคินชักกุ คือถุงใบเล็กๆ สำหรับใส่ของกระจุกกระจิก เป็นสัญลักษณ์แทนกระเป๋าเงิน เพื่อขอพรให้ร่ำรวย อามิคาซาริ คือของตกแต่งรูปร่างคล้ายแห ทำจากกระดาษ เพื่อขอพรให้การประมงรุ่งเรือง และอื่นๆ ตามแต่วัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น เทศกาลทานาบาตะได้รับอิทธิพลมาจากตำนานเจ็ดนางฟ้า จากประเทศจีน ตำนานมีหลายรูปแบบ บางรูปแบบได้ถูกรวมอยู่ในตำนานหมื่นใบไม้ ซึ่งเป็นหนังสือรวบรวมบทกลอนเก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่น รูปแบบของตำนานที่ถูกกล่าวขานมากที่สุดก็คือ นางฟ้าโอริฮิเมะ เป็นลูกสาวของกษัตริย์แห่งท้องฟ้า หรือจักรวาล ทำหน้าที่ทอผ้าอยู่ที่แม่น้ำอามาโนกาวะ ท่านพ่อชอบฝีมือการทอผ้าของเธอ แม้ว่าเธอจะทำงานอย่างหนักทุกวัน แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เธอมีความสุข เพราะไม่ได้พบหรือได้หลงรักชายใดเลย กษัตริย์แห่งท้องฟ้าผู้ห่วงใยลูกสาว เลยได้จัดการให้เธอได้พบกับฮิโกโบชิ ผู้เลี้ยงวัวอาศัยอยู่อีกฝั่งของทางช้างเผือก เมื่อทั้งคู่ได้พบเจอกัน ไม่นานนักทั้งคู่ก็ได้หลงรักกัน และได้แต่งงาน เมื่อแต่งงานแล้ว นางฟ้าโอริฮิเมะก็ไม่ได้ขยันทอผ้าดังที่เคย ส่วนฮิโกโบชิก็ได้ปล่อยให้วัววิ่งเพ่นพ่านไปทั่วสวรรค์ ด้วยความโกรธของกษัตริย์แห่งท้องฟ้า จึงได้แยกทั้งคู่ไม่ให้พบกัน กีดกั้นโดยทางช้างเผือก นางฟ้าโอริฮิเมะเสียใจจากการสูญเสียของสามี จึงได้ขอร้องบิดาของตน ให้ได้เจอกับสามีของนางอีกครั้ง บิดาพ่ายแพ้แก่น้ำตาของลูกสาว จึงยอมให้ทั้งคู่สามารถเจอกันได้ในวันที่ 7 เดือน 7 ของทุกปี แต่จะสามารถพบได้ก็ต่อเมื่อเธอทำงานอย่างหนัก และทอผ้าจนเสร็จ เมื่อถึงเวลาที่จะได้พบกันอีกครั้ง ทั้งคู่ไม่สามารถข้ามทางช้างเผือกมาพบกันได้ เนื่องจากไร้ซึ่งสะพานข้ามทางช้างเผือก เมื่อรู้ดังนั้น นางฟ้าโอริฮิเมะได้ร้องไห้อย่างหนัก จนฝูงนกกางเขนได้เข้ามาหาด้วยความสงสาร และสัญญาว่าจะสร้างสะพานโดยใช้ปีกของพวกมันช่วยกัน จนเธอสามารถข้ามทางช้างเผือกได้ มีคนกล่าวไว้ว่า ถ้าในวันทานาบาตะปีไหนเกิดฝนตก เหล่าฝูงนกกางเขนจะไม่สามารถช่วยเป็นสะพานในปีนั้นได้ จะทำให้ทั้งคู่ต้องรออีกถึงปีหน้า เพื่อที่จะได้พบกันอีกครั้ง